สวัสดีจ้า คุณอยู่ในช่องของวอดอ Woody Dee Tae Teaw นะ นี่วอดอพาเพื่อนๆมาที่ Amazon Fresh จ้า Let's see, give it a try. Amazon Fresh นะฮะก็เป็น store หรือว่าร้าน grocery นะฮะที่เพื่อนๆสามารถที่จะหยิบของนะฮะแล้วก็เดินออกไปได้เลยนะฮะแต่ว่าเราจะต้องมีแอปพลิเคชันของ Amazon นะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ล้ำมากเลยนะเขาบอกว่าที่ store นี้จะไม่มีแคชเชียร์ที่คอยมาเก็บตังค์เรานะฮะเราก็มาดูกันนะว่าเป็นยังไงนะ เพราะครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย เอาจริงๆนะ คือ Amazon เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในอเมริกานะ ที่คนอเมริกันนิยมใช้กันมากๆเลยนะฮะ โดยเฉพาะการซื้อของออนไลน์นะฮะ และตอนนี้นะฮะ Amazon ก็มีหลากหลายรูปแบบการให้บริการนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Amazon Prime นะฮะ ที่เราสามารถที่จะซื้อของออนไลน์ แล้วก็ถึงบ้านเราภายในวัน สอง วันเลยนะ หรือภายในชั่วโมง สอง ชั่วโมงก็มีนะ แล้วอันนี้นะฮะที่ตีตลาดมากเลย แล้วก็เริ่มมาเป็นที่นิยมก็คือ Amazon Fresh นะฮะ ที่เราสามารถที่จะซื้อของออนไลน์ได้เลยนะฮะ แล้วก็ส่งถึงบ้านเราแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้วนะ และตอนนี้ก็ล้ำหน้าไปอีกนะฮะ คือ Amazon Store นะฮะ ที่เรามาหยิบของในนี้ได้เลยนะ แล้วก็ออกไปโดยที่ไม่ต้องเจอพนักงานแคชเชียร์นะฮะ When we grab all the stuff here, when we exit, they're just gonna charge to our Amazon account.
To our account, correct.
Yeah.
Like uh, you go through a checkpoint, kind of like that,
Wow.
like an exit lane, and then the, the camera knows that what you put in your car.
Mm-hmm. Right. And how you feel so far, like shopping here?
It's okay. It's like a really fresh store. <laughs>
Yeah.
Yeah, everything looked really nice, really organized, really clean.
And clean, yeah, and quiet.
Very, very.
We love it. Mm-hmm.
You're the only one talking about.
Mm-hmm. อันนี้ก็เป็น section อาหารเช้านะฮะ คนอเมริกันจะชอบทานเบคอนมากเลยนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็แพ็คละเจ็ดเหรียญหกเหรียญขึ้นไปแล้วนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่วดอมาใหม่ๆนะแพ็คละสามเหรียญเอง นี่ก็จะเป็น sausage patty นะ คนที่เนี่ยชอบทานเป็นอาหารเช้ามากๆเลยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งที่คนชอบทานก็คือไส้กรอกนะหรือว่า sausage อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็น่าอร่อยนะแต่วดอจะชอบทานที่มันมีชีสอยู่ข้างในนะฮะ โอ้โห ปลาที่นี่นะฮะเขาก็จะแช่แข็งไว้เลยเนาะ จะไม่ค่อยมีสดสดดิ้นดิ้นเหมือนบ้านเรานะฮะ ก็ตัดเอาไว้แล้วก็แช่แข็งไว้เลยนะฮะ คนที่ชอบนิยมทานนะฮะก็คือปลาแซลมอนนะฮะ ของสดๆเขาก็มีนะที่ไม่ได้แบบแช่แข็งไว้นะ ก็มีนี่ผัดไทยจ้า ไม่รู้ทานได้หรือเปล่านะ coconut milk นะกะทินะจ๊ะ อันนี้มาจากเมืองไทยแต่เราไม่เคยเห็นนะ แบรนด์เนี้ย อันนี้ราคา สี่ เหรียญจ้า ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ กระป๋องนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็น มุมโปรดของวอดอเลยนะฮะ ก็คือกาแฟนะฮะ แล้วก็ยี่ห้อที่ชอบก็คือ Starbucks จ้า อันนี้ที่นี่ถุงละ หกเหรียญสี่สิบเก้าเซนต์นะ แล้วอีกอันหนึ่งที่เครือเดียวกับ Starbucks คือ Seattle Best นะ อันนี้ก็เป็น ยี่ห้อโปรดของวอดอเหมือนกันนะ หอมกรุ่นมากเลยเพื่อนๆ เนี่ยเวลาไป ชงกาแฟนะ ก็ใส่เครื่องชงนะฮะ อันนี้เป็นแบบมีเดียมนะ ก็ไม่ได้ดำมากจนเกินไปนะ อันนี้ก็เป็นน้ำยาซักผ้าแบบเม็ดๆนะฮะ น้ำยาซักผ้านะฮะ มากันเป็นแบบเป็น pot นะ ซึ่งที่เนี่ยนิยมกันมากเลยฮะ แต่แบบเป็นน้ำก็ยังมีนะฮะ แต่ว่าสำหรับวอดอชอบแบบเป็น pot มากกว่า มันแบบไม่เลอะไม่เปื้อนดี อันนี้ก็เป็น Air Wick นะฮะ คือหรือยี่ห้อ Glade เนี่ย คือเขาจะ เสียบที่ผนังบ้าน แล้วก็บ้านอพาร์ตเมนต์เนี่ยก็จะหอมทั้งบ้านเลยนะ ซึ่งวอดอชอบมากๆเลยนะ กลิ่นวานิลาเนี่ยเป็นกลิ่นที่วอดอชอบและโปรดปรานที่สุดเลยนะฮะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เวลาเราซื้อถุงยางอนามัยหรือว่าน้ำเจลหล่อลื่นเนี่ย เราก็เดินออกไปได้เลยนะ ไม่ต้องแบบต้องเขินแบบแคชเชียร์อะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนมีของทั่วไปนะฮะ เหมือนกับ grocery ร้านขายของซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะฮะ ที่แปลกกว่าที่อื่นก็คือว่าเราไม่ต้องไปต่อแถวเช็คเอาท์นะฮะ เวลาจะจ่ายเงินนะฮะ นี่ก็เป็นทางออกนะฮะ เขาก็จะรู้เลยว่าเราเดินออกไปเนี่ย เขาก็จะชาร์จเราเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าเป็นยังไงนะฮะ เพราะตอนนี้เรายังช้อปปิ้งไม่เสร็จ เนี่ยนะฮะ ความเป็นตลาดอเมริกันนะฮะ ก็จะมีชีสให้เราเลือกหลากหลายมากเลยนะ ทั้งแถบเนี่ยเป็นชีสหมดเลยนะ เลือกเอาเลยใครชอบกินชีสนะ ที่ว่าเราชอบนะก็คือความสะอาดของห้างนี้นะฮะ แล้วก็มีอาหารให้เราไปเลือกได้หลากหลายมากเลยนะฮะ แล้วที่สำคัญไม่ต้องยุ่งกับคนเยอะ ชอบตรงเนี้ย ซูชิก็ดูน่าทานมากๆเลยนะฮะ แต่ละกล่องแต่ละอัน ชุดนี้หกเหรียญนะฮะ โอ้โห น่าทานมาก เชฟก็ปั้นสดๆเลย อันนี้ก็เป็นสลัดบาร์ของเขานะฮะ ทุกอย่างก็ดูน่าทานมากเลยสำหรับคนชอบทานสลัดนะฮะ อันนี้ก็มีให้เราเลือกเยอะแยะ เนี่ยซุปเต็มหมดเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็น chili soup คนอเมริกันชอบทาน chili soup มากนะ อันนี้ Italian Italian soup นะฮะ mac and cheese นะฮะ mashed potato และของทอดต่างๆนะฮะ โอ้โห ทุกอย่างดูน่าทานมาก อุ้ย อันนี้รู้สึกจะเป็นอาหารอินเดียนะเนี่ย แล้วก็ดีลของเขาก็ดีมากเลยนะฮะ เนี่ย combo เนี่ยสามเหรียญได้ทั้งน้ำแล้วก็พิซซ่าด้วยอ่ะ เอาพิซซ่าตรงนี้นะฮะ ก็อันละเหรียญนะฮะ น่ากินมากเลย อันเนี้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
Why the bakery looks so
อืม อื
I need to take one for you.
ม Everything looks so good, right? อันละเหรียญกับ เก้าสิบเก้า เซนต์นะฮะ โคซอง ส่วนนี้อันละ เก้าสิบเก้า เซนต์ Boston Caramel Filled Donut นะฮะ น่ากินมากเลยค่ะ
Fresh cat.
Which one you get? Can you
I don't know, to be honest.
Can you get chocolate croissant for me, please?
No, I can get that for seventy-nine cents on Walmart.
อุ้ย <laughs> แล้วอย่างนี้เขาจะรู้ได้ไงนะว่าเราอะหยิบอะไรอย่างเงี้ยออกมา คือมันอะไรที่น่าทึ่งมากเลยอะ So now we gonna get out and pay.
Oh yeah, pay for my money. How this is gonna work, especially with the dessert.
Yeah.
Let's see.
ออกแล้วจ้า ดูสิว่าตอนออกยังไง So you just scan. อุ๊ออกแล้วช้อปปิ้งที่ Amazon Fresh แล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะรู้สึกเดินออกมางงๆแบบวอดอนะคะ ก็สนุกมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปของวอดอจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye Yeah, you got the email?
Thank you. Thank you for choosing what uh, your trip was thirty-six minutes and thirty-eight seconds. But it doesn't say the receipt yet.
อ๋อ
So I still don't know how much they're gonna charge me. <laughs>